สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราได้สปอนเซอร์ ส่งใส้กรอกนี่นะครับ ยี่ห้อ AFM นะครับ มาทดลองทานดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ ได้มาโอ้เยอะพอสมควรครับดู วันนี้เราจะเอาไปทำเมนูอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าที่แน่ๆนะ วันนี้เราจะเอามา ทำส้มตำ มีลวกใส่บ้าง แล้วก็ เอาไปทอด ส่วนย่างนี่วันนี้คงไม่ทันครับ มืดละ <laughs> เราเอาไปทอดแล้วก็จะมีรูปแบบก็คือมันมีซอสอยู่ใน ตัวใส้กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองทำดูนะครับ รสชาติน่าจะอร่อยไม่ใช่น้อยนะครับนี่ได้มาหลายรสนะ นี่ครับหลายรสเลย เดี๋ยวเราไปชมว่าเราเอาไปทำเมนูอะไรบ้างนะครับผมมาตามไปชมกันครับ โอเคครับ เราก็จะทำ เมนูวันนี้ก็จะมี ตำแตงนะครับ แล้วก็ตำมะละกอนะฮะส่วนใส้กรอกนี่แกะเรียบร้อยโดยเชฟนะครับกำลังทอดแล้ว วันนี้เราคงจะได้ทอดอย่างเดียวครับ คงไม่มี ได้ปิ้งแล้วเพราะว่าบรรยากาศ มันไม่ให้แล้วฮะ <laughs> ค่ำไปแล้ว นี่ฮะเตรียมเครื่องกันใหญ่เลย ผมมีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวครับวันนี้ แล้วก็ชิม นี่ครับบรรยากาศ ตำ ครบรสแน่ครับวันนี้ดูฮะดู ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยครับวันนี้ เชฟประจำโรงครัวของเราวันนี้ครับวันนี้เปิดคลิปแบบโรงครัว ภายในที่ทำการนี้แบบนี้เลยนะครับผม
ปลาร้านะคะนำเสนอมากเลยอร่อย
โอ้ ไม่ได้โฆษณานะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่รสชาตินัวมากครับบอก <laughs> นี่ครับนี่แหละชมครับชม โอ้โหสองปากครับสองปาก อ้าวงานเข้าแล้วครับแก๊สหมดอ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนแก๊สแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมดูว่าหนึ่ง ได้แล้วหนึ่งอย่าง ตำแตงครับผม ว้าว
แสง
เรียบร้อย เดี๋ยวไปวางบนโต๊ะครับ
โอ้
เดี๋ยวไปชิมกันเดี๋ยวไปชิมกัน
ลืมลวกเส้น
ดูครับผู้ชม แหมสวยงามสวยงามน่ากินมากครับผม โอเคครับหน้าตาโอ้โหไส้กรอกดูฮะไส้กรอก ซอสมะเขือเทศเยิ้มเลยครับ อันนี้ไส้กรอกหมูอุ้ยร้อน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  โอ้ อันนี้ ไส้กรอกชีสโอ้ไส้กรอกชีส สี่ อันนี้ชีส ดูฮะไส้ชีสทะลักเลยท่านผู้ชม โอ้โห นี่เป็นรีวิวแรกนะครับสำหรับการรีวิวอาหารยังไม่เคยรีวิวมาก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองไปชมกันครับว่ารสชาติมันเป็นยังไง ตามมาชมกันเลยครับ โอเคครับ เรามาชิมกันครับว่า รสชาติใส้กรอกของบริษัท AFM มันจะรสชาติยังไงนะครับ เรามาลอง รส หนังกรอบใส้กรอกไก่หนังกรอบดู
นอนนี่
หนังกรอบมากเลยครับ โอ้หอมหอม
เช็ดตัวแฮะ
ขอกินอย่างเดียวนี่ อิ่มเลยครับเนี่ย หวานมาก เอาทุกคน กินด้วยกัน
ต้องมีเจ้าหมูมั้งเหรอ
ลองครับลอง ผักเต็มถาดเลย โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย นี่ด้วยนี่ด้วย ตำมะละกอ โอ้ สุดยอดครับ อีกคำ เปลี่ยนรสเปลี่ยนรสเปลี่ยนรส มาลองรสนี้ โอ้ร้อน รสนี้มีซอสมะเขือเทศอยู่ใน นี่ โอ้โหเยิ้มครับเยิ้ม อยู่ใน ใส้กรอกเลย ชิมครับ หอม หอมมากหอมมาก อีกหนึ่งรส โอ้โหนี่ครับ ชีสทะลักเลยครับพี่เขาบอกว่าเอาไป ปิ้งจะอร่อยกว่าแต่วันนี้ ไม่ทันปิ้งแล้วครับ โอ้ยร้อน เอาแบบทอดก่อนเลยครับหิวแล้วครับ หอม โอ้ชีสร้อน <laughs> โอ้แซ่บแซ่บ very good ครับ สุดยอดสุดยอด มาครับทุกคนมากินด้วยกัน โอเคครับเราตัดภาพเป็นมุมกว้างกินด้วยกันอร่อยๆครับผม มา สวยงาม
อร่อยอร่อย
โอเคโอเคกินกันต่อครับ
อืม
อยู่ในถ้วยเต็มถ้วยเลยครับนี่นี่นี่ชีสเยิ้มๆสุดยอด
ส้มตำก็อร่อยใส้กรอกก็อร่อย
โอ้ยผัก
ถ้าเป็นมาอีนี่กินได้อยู่เนาะเนาะ
อืม
ต้องมีอย่างแอมต้องมีอย่างแอม ต้องกินผักเยอะ
ผักเต็มถาดเลย
เดี๋ยวไอ้เจ้าจะเปลี่ยนไปกินส้มตำดีกว่า
ว้า
วันนี้
ผักกรอบ
อีกหน่อยพี่แหม่มจะได้มีเพื่อน
อืม
ฝีมือน้องปิ๋ว very
กินส้มตำ
very good ครับ
ไม่กินละหมูกินชีสแล้วเว้ย <laughs> กินตำส้มตำ
เข้ากันมากครับ
ชีสนะครับชีส
กินแซ่บ
อือหือ ทะลุทะลวง
อืม
ข้าวปิ้งน่าจะ work กว่านี้ครับ เว้ย ชอบผัก ตำแตงกินกับแตงนะครับ
อืม
ชีสเยิ้มๆ
พี่เดี๋ยวคนเกิดว่าชีดอะชีเสียง พี่ผมว่าไม่รู้อ่ะมันหาแล้วมันแบบ
อืม
มันหนักอ่ะ
ชีสอร่อย
พี่หมอกันใกล้ตา
อันนี้ก็อร่อย
เอาไปยัน
อันนี้อะไรนะ รสอะไรนะ อ๋อในซอสมะเขือเทศ อันนี้ใส้กรอกไก่
ส่วนตัว
ไก่กรอบ ชีสไก่กรอบ ว่าบริษัทนี้แนะนำครับ AFM อร่อยอร่อย เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับว่า ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนนะครับ
อร่อย confirm ครับ CF เลย
ใครอยู่บนดอย อยากจะสั่ง Delivery ถึงบ้านนะครับเนี่ย เราสองมือเลย มาครับมา สมาชิกเพิ่มครับสมาชิก <laughs> โอ้สองมือ
ผักนี่กินไงนะ อย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ สลัด
เออ ผักสลัด
<laughs> ข้าวหน่อยครับมีผมกินอยู่คนเดียวข้าวอ่ะ
ดูหุ่นครับดูหุ่น
กินกับข้าวก็อร่อย ไม่เอาข้าวแล้วนะ
ค่ะ
สุดยอด
เอ้า น้องหอมไม่กินเหรอ กินพี่หอมพี่ใส่แล้วค่ะ
ตำแตง
จำไปหรือยัง จำไม่จำแล้วค่ะ
ว้าสุดยอด แต่กินกับผักนี่ต้องกินกับ อันนี้อร่อย ทุกคน ดู กินกับอันนี้อร่อยกว่า ผักเน้นผักครับ
หวานมากเลย
อืม
นี่คืออะไรอ่ะ
อืมอร่อย
ที่ตำมะละกอ อืม
สลัดม่วง สลัดสลัด สลัด
แล้วชีสเยิ้มเลยไม่ต้องใช้น้ำจิ้มนะครับ ทานได้เลย เหมาะสำหรับ คนที่ ต้องการเร่งรีบกับเวลาเนาะ ทอดหรือว่าอบใส่ไมโครเวฟก็ กินได้เลย ดูว่าเต็มถ้วยทุกคนเลย <laughs> สุดยอด อร่อยมากๆ เย็นนี้เมนูง่ายๆแต่อร่อยฮะ ก็ได้ สปอนเซอร์ดี
อยู่ท้อง อยู่ท้องเลยอะ ใส้กรอก
นี่ครับดู
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
ชีส ต้องขอบคุณพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ต้องขอบคุณพี่เจมากๆนะครับ
เจนะครับพี่เจ
ไอเจครับไอเจ
วันหลัง
ไอเจคนเมืองฝางครับ
วันหลังก็สนับสนุนมาเรื่อยๆนะครับ
พี่แกบอกว่าถ้าหมดก็บอกเลย <laughs> รสนี้ก็อร่อยครับท่านผู้ชม นี่ ดู
มันต้องได้จิ้มแล้วนะคะ
ไม่ต้องได้จิ้มแล้วครับใช่ มีมะเขือเทศซอสมะเขือเทศอยู่ใน
อื
ใส้กรอกแบบนี้เลย
ม
ลองครับลองนี่ครับนี่ สุดยอด
เราก็เติมน้ำลำไยกันเรื่อยๆนะคะน้ำแข็งก่อน
โอ้อร่อย
เจ้าของ ข้าว
อร่อยมาก เข้ากันมากเลยครับ ผักเต็มโต๊ะเลยครับท่านผู้ชม
ไส้กรอกมะเขือเทศ เอ๊ะ ทำยังไง
ใช่ครับคิดได้ไงเนาะ อยู่นี่ไม่ต้องหา
เด็กๆไม่ต้องหาแล้ว
ซอสแล้วสะดวก สะดวกจริงๆครับ
พกพาแบบไปแคมป์อ่ะไปตั้งแคมป์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวยังมี อีกรสหนึ่งนะครับอีกรสที่เป็น ยัดไส้ข้าวเหนียว ยังไม่ได้มา
อันนี้น่าลองเนาะ Signature
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องไปลองไส้
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดูครับ
มาได้ signature อาจจะเป็นแบบ เอาปั้นแบบปั้นแบบใจเนาะเดียวนะอาจจะเป็น
สุดยอด
มันเป็นเม็ดๆนะ
น้องไม่ใช่ใส่พริกเยอะอะ
ยัดใส่ ได้เลยนะ อร่อย
อร่อย
ที่คนทำส้มตำไม่
นะ แซ่บหลายๆครับ พอดีติดตามพี่แกมาสักช่วงนะครับ
น้องไปลักดูนะน้องขายตำส้มหน้าโรงเรียนรังสีอะค่ะ
อืม
อ๋อ
ตามช่องพี่
เอาไว้กันไหนเขาจะได้
ลุงเด่น <coughs> ทำบ้านทุ่งกับครัวลุงเด่นนะครับ ตามพี่แกเจอแกพาลุงเด่นมากิน ลาบเด็ด11 โมงที่ฝาง ก็เลยเห็นแกตั้งแต่ตอนนั้นมาแต่ยังไม่กล้าทัก วันก่อน เหตุอันใดไม่รู้ฮะคุยกันเฉยเลยฮะ <laughs> ก็เลยรู้จักกันแล้วก็พี่แกก็เลยส่งใส้กรอกมาให้กินเลยอ๋อสุดยอดมากครับ น้ำใจสุดยอดจริงๆ แซ่บหลายครับแซ่บ โอเคครับกินกันยาวๆครับ โอเคครับ เรียบร้อยสำหรับเมนูของเราวันนี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ส่ง ใส้กรอก มาให้เราทานนะครับ โอ้โหสุดยอดมาก
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณนะคัะ
บ
แซ่บมาก <laughs> แซ่บมากๆเลยครับ หวังว่ารอบหน้าคงจะได้ชุดใหม่เนาะพี่เจ
ยังมี moment อีกนะครับ รออยู่นะครับ
<laughs> ผู้
ใครสนับสนุน
สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเนาะ
โอ้
พี่ขอบคุณพี่เจมากนะครับที่ส่งใส้กรอกมาให้เราชิมนะครับผม
สุดยอดสุดยอดครับ
วันนี้ก็
ครับผมจ้ะ
ได้ บรรยากาศพอสมควรนะครับ มีคอมเมนต์มาข้างหลังด้วยครับผมอีกแล้ว <laughs> นิดนึงมันติดปากครับครับผมเลยนะติดปากจริงๆแล้วก็ รอบหน้าเราจะไปชิมอะไรเพิ่มนะครับ แต่ที่แน่ๆวันนี้ใส้กรอกอร่อยนะครับ
อันนี้แน่นแน่น
ถ้าบอกข้ามอย่างจะไป
อิ่ม
ยากอะ
โคมกัน
อิ่มอิ่มมาก โดยเฉพาะใส้กรอก ไก่ ไส้ซอสมะเขือเทศกับชีสโอ้
มะเขือเทศ
สุดยอดมาก
เนื้อแป้งมันลำอ่ะเนาะ
ลองไปทานดู ลองไปทานดูครับ ใครอยากจะลองทานนะ ก็เดี๋ยว ติดต่อ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ไว้ตรง ข้างล่างคลิปให้นะครับผม
อร่อยครับ confirm ครับ อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
ไม่ต้องหาน้ำจิ้มเลยอ่ะ
ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มจริงๆครับ น้ำจิ้มไม่จำเป็นเรา สามารถกินได้เลย
ถ้าเราได้กินอันนี้แล้วเขาให้กินไส้กรอกเก่าแล้วเนาะ
นะ
เนื้อมันหวาน
ใช่ใช่ทุกทีเคยกินนะ รอบนี้ถ้าจะได้สั่งจาก พี่เจตลอดแล้วเนาะ <laughs> โอเคครับ
ตอนนี้รอชิมอยู่ครับ รอชิมรสใหม่รสใหม่อยู่
รสใหม่รสใหม่
<laughs> มีอีกรสหนึ่งที่ยังไม่ได้กินเนาะรสใส้กรอก
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะครับ รอชิมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ
ไข่เราเหนียว
น่าจะอร่อย มาก ไม่มากก็น้อย <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ